สบายดี ພົບກັບລັດສະໝີຄືເກົ່າທຸກຄົນ. <laughs> ມາ ມາທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດກຳລັງໃຈໃຫ້ລັດສະໝີເດີ້. มื้อนี้รัศมีสิมาตำ กินตำข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะ รัศมีตำแล้วนั่นแหละทุกคน มา มา มาทุกคน ผักเฮาก็เท่าที่หาได้คือเก่าแหละทุกคน มา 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 รัศมีสิยกครกใส่เลยทุกคนมื้อนี้ ทุกคนเห็นบ่ รัศมีย้านนั่นเหี่ย ตำซั่วข้าวปุ้นทุกคน มา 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 รัศมีขอยกครก ขูดครกใส่ หอมเตะดังขนาดทุกคน ตำซั่วข้าวปุ้นยั่วๆ รัศมีเด้อ ขูดครกทุกคน น้ำลายแตกบ่ทุกคน หอม หอมปลาแดกทุกคน ยั่วๆ นำรัศมีคือเก่าทุกคน เห็นบ่ทุกคน ตำซั่วข้าวปุ้นยั่วๆ แก้แฮงแก้เมาทุกคน ซั่วข้าวปุ้นยั่วๆ ทางนี้ครับ ผัก เอาแบบนี้เอาเนาะทุกคนเนาะ เช่นผักนำทุกคนเนาะ หรือว่าแบบนี้บ่ทุกคน แบบนี้ก็ย้านมันเหี่ย แซ่บๆ คน ขออนุญาตเอาในห้อง มันบ่เห็นคักทุกคน ต้องห้อง โอ้ย เจ็ดนั่น ย้านน้ำมันเหี่ย น้ำมันสิเหี่ยทุกคน น้ำมันจะเหี่ย เห็นบ่ทุกคน ยั่วๆ เลิศๆ ตำข้าวปุ้น โอ้ น้ำก็เลิศทุกคน เข้าท่า เข้าท่าทุกคน รัศมีลวกถั่วงอกกับกะหล่ำใส่นำ รัศมีขอใส่มือเด้อทุกคนเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน ขอใส่มือ มา มาทุกคน ยั่วๆ เข้าท่าทุกคน บ่แล้ว รัศมีใส่ทั้งหมากเผ็ดอันดิบ หมากเผ็ด เดี๋ยวหมากเผ็ดสด หมากเผ็ดแห้งทุกคน ກິນໄປສອງຄຳເຫື່ອແຕກເລີຍ ເຜັດ. ລັດສະໝີຂໍໃຊ້ມືທຸກຄົນ. ນ້ຳສົດໆ ມື້ນີ້ <laughs> ແລ້ວນ້ຳຂຶ້ນໃໝ່ໆ ຄິດຈະກິນອັນຕຳເຂົ້າປຸ້ນທຸກຄົນ. ລັດສະໝີກໍເລີຍມາຕຳເຂົ້າປຸ້ນ. ຍົວໆ ທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່ທຸກຄົນ? ເຜັດໄດ້ໃຈທຸກຄົນ. ເນາະ ມີໃຈເລີຍ. ເລຍປາກທຸກຄົນ ຄຳນີ້.